Shoplikeshare สวัสดีค่ะโรคลำไส้รั่วดูแลอย่างไร ก่อนที่จะไปดูวิธีการดูแลโรคลำไส้รั่วนะคะเรามาทำความรู้จักกับโรคลำไส้รั่วกันก่อนโรคลำไส้รั่วนะคะคือภาวะที่ลำไส้มีการดูดซึมผิดปกติเนื่องในคนปกติทั่วไปนะคะผนังลำไส้เนี่ยจะมีการเรียงตัวชิดติดกันนะคะเพื่อช่วยในการกรองเอาพวกเชื้อโรคหรือว่าสิ่งมีพิษต่างๆนะคะที่เป็นสิ่งแปลกปลอมเนี่ยไม่ให้เข้าสู่กระแสเลือดโดยตรงแต่เมื่อใดก็ตามนะคะที่ผนังลำไส้ตรงนั้นเนี่ยเขามีการอักเสบนะคะทำให้การเรียงชิดติดตัวกันตรงนั้นเนี่ยไม่เกิดขึ้นเกิดช่องว่างนะคะหรือเกิดรอยรั่วขึ้นมานะคะทำให้ร่างกายได้รับเอาสิ่งแปลกปลอมไม่ว่าจะเป็นสารพิษหรือแม้แต่อาหารที่เราทานเข้าไปและร่างกายไปมองว่านี่คือสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย ร่างกายก็จะมีการสั่งตัวเองนะคะในการกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานหนักขึ้นค่ะ อาการบ่งชี้นะคะของโรคลำไส้รั่วนะคะเรามาดูกันว่าโดยปกติเมื่อเป็นโรคลำไส้รั่วเนี่ยเราจะมีอาการอย่างไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยค่ะก็คือจะมีอาการปวดท้องบ่อยๆโดยที่ไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดนะคะอย่างที่สองค่ะคืออาการที่เรานะคะไม่สามารถที่จะย่อยเอาสิ่งที่ทานเข้าไปได้โดยเฉพาะในเรื่องของแป้งแล้วก็น้ำตาลขัดขาวนะคะเมื่อเรามีการทานเข้าไปเนี่ยก็เกิดภาวะท้องอืดท้องเฟ้อนะคะหรือว่าแก๊สในกระเพาะเยอะขึ้นนอกจากนี้ค่ะมีภาวะท้องเสียเรื้อรังนะคะไออาการประเภทที่ว่าเดี๋ยวก็ถ่ายเดี๋ยวก็ถ่ายนะคะเป็นมากกว่า1ครั้งต่อสัปดาห์นะคะติดต่อกันเรื่อยๆเนี่ยก็เป็นอาการแนวโน้มนะคะที่บอกให้รู้ว่าคุณอาจจะมีภาวะโรคลำไส้รั่วได้เช่นเดียวกันนอกจากนี้นะคะยังมีอาการในเรื่องของเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียแม้ว่าเรานะคะจะนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอแล้วแต่เราก็ยังมีอาการอ่อนเพลียอยู่ตลอดเวลารวมไปถึงค่ะมีอาการมือเท้าเย็นน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นง่ายอย่างผิดปกติและอาการนะคะต่างๆเหล่านี้นะคะนอกเหนือจากที่เรามีอาการท้องเสียแล้วเนี่ยยังมีอาการปวดศีรษะได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะโดยที่เราก็ไม่รู้สาเหตุแน่ชัดเช่นกันนี่คืออาการที่บ่งบอกให้รู้ว่าคุณกำลังเป็นโรคลำไส้รั่วอยู่นะคะ สาเหตุของการเกิดโรคลำไส้รั่วนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีสมมติฐานที่แน่ชัดนะคะหรือมีหลักฐานที่ชัดเจนแต่พอจะมีการอ้างอิงได้คร่าวๆว่าสาเหตุที่เกิดก็คือความเครียดนะคะหรือว่าการพักผ่อนน้อยนอนหลับไม่เพียงพอการที่เราทำงานหนักนะคะรวมไปถึงนะคะการรับประทานอาหารนะคะโดยเฉพาะพวกแป้งน้ำตาลหรือว่านมนะคะมากเกินไปนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยสาเหตุอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เกิดจากการที่เรานะคะทานพวกยาปฏิชีวนะโดยเฉพาะพวกยาแก้อักเสบหรือว่ายาแก้ปวดบ่อยๆนะคะก็มีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นโรคลำไส้รั่วรวมไปถึงคนที่มีโรคนะคะประจำตัวอย่างเช่นเบาหวานความดันหรือว่าโรคตับหรือโรคไตก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้คุณนะคะเป็นภาวะลำไส้รั่วได้ค่ะ แนวทางนะคะในการที่จะรักษาหรือว่าดูแลตัวเองนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการเลือกรับประทานอาหารให้ถูกต้องนะคะ โดยเน้นทานพวกจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์หรือว่ากรดอะมิโนจำเป็นนะคะ ที่ช่วยในการระบบย่อยให้กับร่างกาย แล้วก็เมื่อมีอาการเจ็บป่วย หรือว่ามีอาการอักเสบต่างๆเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะทานยานะคะ โดยเฉพาะยาแก้อักเสบแล้วก็ยาแก้ปวด รวมไปถึงนะคะในภาวะของคนนะคะที่ทานพวกนมแป้งน้ำตาลขัดขาวบ่อยๆ ก็งดอาหารพวกนั้น แล้วหันมาทานนะคะเป็นพวกนมถั่วเหลือง หรือว่าแป้งที่มีการขัดสีน้อยอย่างเช่นพวกน้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็งดพวกบุหรี่และก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็จะเป็นการรักษาเราได้แล้วค่ะ ภาวะลำไส้รั่วนะคะก็อาจจะเป็นโรคที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อไปได้ แต่เราสามารถดูแลตัวเองจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน การพักผ่อนให้เพียงพอไม่เครียด แล้วก็ที่สำคัญนะคะทำจิตใจให้สบายในการดูแลสุขภาพค่ะ